เ้านน้ำเงินมีแววนะเจออกก่อนไปเงินมาน้ำเงินหน่อยขอน้ำเงินหน่อยเออสี่หมื่นแปดต้องสวยอย่างนี้ดูววะเออต่อด้วยสามมันโกอะเอออกต่อเปล่าเอออก ครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมไม่รู้ไปอยู่กับเด็กสาวท้าโมโหไม่ได้เล่นนานมากโอ้โหสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยละกันสักหน่อยละกันนะตารางการจ่ายทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเกมยอดฮิตนะครับผมไปครับผมสิบทีก็เลยเบาๆลุยฮะลุยฮะลุยฮะเออเอาสิเออเอาหน่อย มาช้าแต่มานะเออค่อยๆไหลไปไม้องรีบไม้องรีบเกมนี้ขอเอาชัวเกมนี้ขอไม่รีบเกมนี้ขอเอาชัวเออเอาชัวไม่ล่ะเฮียจากร้อยหนึ่งอ่ะเหลือแค่นี้ละเอาชัวไม่ล่ะเออขอเอาชัวหน่อยเบาไปบ่บะอย่าให้ต้องทักอย่าให้ต้องทักเบาไปจริงแหละไปเทอร์โบไป เออเอออย่าให้ต้องทักอย่าให้ต้องทักอุ้ยฮะอุ้ยจ่ายเยอะนะเมื่อกี้จ่ายเยอะอยู่เหมือนกันเลยเยอะเยอะปะอืสิบสามบาทเห็นเต็มแผงตกใจเลยาแล้วผมเข้าสเก็ตเตอร์เลยครับผมมาเข้าฟรีสปินซะหน่อยขอเทอร์โบเลยนะผมขับไปเรื่อยเร็วเลยเพราะว่าแตกไหนดูทรงงานนี้ดวงผมแม่งไม่มาแตกไหนมาแม่งมาแตกนอก นั่นไงว่าแล้วจริงอย่างที่จริงอย่างที่ดวงมาเรื่อยๆไปครับผมเรื่อยๆไปครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบเรื่อยๆไปครับแปดร้อยยี่สิบโอเคเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบแปดอกเออไหลไปก่อนไม่ต้องรีบดวงมาแตกนอกอยู่แล้วไม่ต้องรีบเออดวงมาแตกนอกหน้าเขียวมาสวยงามหน้าแดงต่อวิหน้าทองเปล่าหน้าทองเปล่าหน้าทองอะ่ะหน้าทองอหน้าทองไม่ออก เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเบเบไปก่อนเบ์เบไปก่อนเป็นห้าบาทอะไรมากอะไรอย่างเงี้เป็ดร้อยเลยแล้วกันครับผมหน้าม่วงมาต่อโอเคมีแววหน้าเขียวต่อน้ำเงินไปน้ำเงินไปน้ำเงินน้ำเงินไม่ออกละออกดิไม่ออกได้ไง่ะหมื่นแปดเออเออหลายยาวดิหลายยาวจัดเออ แบบไม่ให้ได้พักอะแต่แบบไม่ให้ได้พักก็สองหมื่นหนึ่งอะแต่แบบไม่พักอะเอาแบบไม่พักเขาเรียกแบบไม่พักหน้าน้ำเงินมีแวแวแกวะหน้าน้ำเงินมีแววนะเจออกก่อนไปเงินมาน้ำเงินหน่อยขอเงินหน่อยเออสี่หมื่นแปดต้องสวยอย่างนี้ด้ว,วะเออต่อได้สามบันโขกอะเอออกต่อเปล่าไม่ออก ไม่ออกไม่ออกก็รับไปเต็ๆมๆมาเขาอยู่ที่ 50, ห้าหมื่นหกว่าเฮ้ยก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ดีอยู่กูดบายครับผม